สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผมจินเอเจ Channel กันอีกแล้วนั่นเองนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึง เรื่องของ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย Formula 1เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างนะครับผมซึ่งในอนาคตที่ผมจะพูดถึงเนี่ยก็คือในปี 2026 นะครับผมก็น่าจะห่างจากปีนี้ประมาณ 4 ปีนะครับอีก 4 ปีข้างหน้าเนี่ย Formula 1 จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไรบ้างนะครับผมซึ่งทาง FIA ก็ได้ออกมาประกาศอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็ได้ พูดถึง เรื่องการพัฒนารถของ รถ Formula 1 นะครับในปี 2026 นะครับมีอะไรบ้างงั้นเราไปดูกันเลยนะครับ ในเรื่องแรกนะครับนั่นก็คือในเรื่องของแชสซีหรือว่าเรื่องของขนาดของตัวรถแล้วก็ตัวรถแข่งนะครับผมตัว ทางเจ้าตัวของ FIA นะครับได้บอกมาว่าตัวรถ Formula 1 ในปี 2026 เนี่ยที่กำลังจะมาถึงเนี่ยตัวรถของมันเนี่ยจะมีขนาดที่เล็กลงสั้นลงนะครับผมซึ่ง แน่นอนมันก็จะมีส่งผลในเรื่องของ น้ำหนักแล้วก็ในเรื่องของรูปร่างเข้ามานั่นเองนะครับผมซึ่งก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นกันว่ารถ Formula 1 ในแต่ละปีที่เราเห็นมาเนี่ย มันมีการพัฒนาไปอย่างเรื่อยๆใช่ไหมฮะและทุกๆปีเนี่ยตัวของรถมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นและก็ใหญ่ขึ้นทุกปีนะครับผม20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยรถมันใหญ่ขึ้นมาก มากจนแบบว่ามันเริ่ม ส่งกระทบอะไรบางอย่าง กับสนามบางสนามแล้วก็จริงๆก็ไม่ได้แค่บางสนามก็หลายๆสนามโดยเฉพาะสนามที่มีทางที่แคบแล้วก็เป็นสนามที่ เป็น street circuit นะครับผมในปี 2026 นี้เนี่ยทาง FIA ออกมายืนยันว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงให้ขนาดรถเนี่ยมันเล็กลงแต่มันจะเล็กลงแค่ไหนเนี่ยอันนี้เราก็ไม่ทราบนะครับผมแต่เล็กลงแต่มันมีขนาดเล็กลงแน่นอนนะครับผมข้อต่อไปนะครับผมในข้อต่อมานี่ก็คือระบบของ safety นะครับผมตัวของระบบ safety เนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะครับผมการแข่งขัน Formula 1 เนี่ยเป็นอีกหนึ่งการแข่งขันที่มันใหญ่มากระดับโลกเนาะ เรื่อง safety เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเพื่อจะได้ป้องกัน ให้ไม่ให้นักแข่งนั้นบาดเจ็บอะไรหรือว่ามีผลกระทบต่อร่างกายสุขภาพอะไรใช่ไหมฮะ ในเรื่องของ safety ส่วนใหญ่มักจะเป็นในเรื่องของการป้องกันเมื่อตอนที่นักแข่งเนี่ยเกิดอุบัติเหตุใดๆก็ตามนะครับที่อาจจะทำให้นักแข่งเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเขาบอกกันมานะอารมณ์เหมือน รถคาร์ทั่วไปหรือว่ารถที่เราขับบนถนนทั่วไปยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเทสลาอะไรอย่างนี้นะฮะที่แบบว่าเราเผลอแบบว่ามองซ้ายมองขวาหรือคุยกับใครในรถเนี่ยแล้วเราไม่ได้มองทางข้างหน้าเนี่ย ที่แบบว่าสมมติว่ามีคนกำลังข้ามถนนอยู่แล้วเราก็ไม่ได้สนใจเลยนะครับผมรถเนี่ยถ้ามันมีเซ็นเซอร์ติดตั้งไว้ใช่ไหมฮะอ๋อมีคนเดินมาใช่ไหมก็ให้หยุดเบรกไว้ไม่ให้มันชนคนอะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งเขาบอกว่าเขาอาจจะเพิ่มเทคโนโลยีเจ้าตัวนี้เข้าไปในตัวรถ Formula 1 Car ดูซิว่ามันจะใช้กันยังไงนะฮะแต่ด้วยรถที่มันเล็กลงอะไรพวกเนี้ยแน่นอนว่าก็ต้องอาจจะต้องสัมพันธ์กันกับเรื่อง safety ที่มันมากขึ้นกว่าเดิมด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้นักแข่งเขาเป็นอะไรมากนะครับต่อมาในเรื่องของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับผมในเรื่องนี้บอกได้ว่าหลายคนกังวลใจมากว่าปี 2026 เนี่ยตัวของเครื่องยนต์ของ Formula 1 เนี่ยอาจจะลด สูบลงจาก 6 สูบเป็น 4 หรือเป็นกี่สูบอะไรก็ว่าแล้วแต่นะครับผมแต่ว่ามันอาจจะลดขนาดลงหรือว่าลด แรงม้าหรืออะไรก็ตามนะครับผมรวมถึงจริงๆหลายๆคนก็กังวลเรื่องเสียงอะไรฮะเพราะว่า นับวันนับวันเข้าเนี่ย Formula 1เสียงเริ่มแบบไม่ได้สนั่นลั่นทุ่งเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้เร้าใจเหมือนเมื่อก่อนนะครับผม ก็เป็นเรื่องที่แฟนๆหลายคนกังวลเนาะแต่ทาง FIA ได้บอกมาว่าปี 2026 เนี่ย FIA ยืนยันว่าเครื่องยนต์ที่เขาใช้เนี่ยคือเครื่องยนต์เดิมก็คือเครื่อง V6 2 อีก 1.6 ลิตรนะครับผม แบบเทอร์โบเดี่ยวไฮบริดเหมือนเดิมนะครับผมเพียงแค่ว่าในเรื่องของระบบ power unit เนี่ย เขาไม่ได้เปลี่ยนเรื่องของเครื่องยนต์นะครับแต่เขาเปลี่ยนในเรื่องของระบบชาร์จไฟไม่ใช่ MGUH นะครับผมแต่จะเป็น MGUK นะครับโดยระบบในปัจจุบันที่ รถ F1 มันใช้กันเนี่ยมันมีอยู่ 2 ระบบนะครับผมก็คือ MGUH แล้วก็ MGUK นะครับโดยทำไมเขาไม่ใช้ MGUH ต่อนะครับผม MGU ที่เขาจะยกเลิกเรื่องของระบบ MGUH เนี่ยเพราะว่า MGUH เนี่ยต้นทุนมันสูงนะครับผมการที่จะสร้างเจ้าเทคโนโลยีนี้ขึ้นมาแล้วก็หรือว่าแม้กระทั่งการเปลี่ยนใหม่หรืออัปเกรดใหม่เนี่ยมันใช้ต้นทุนที่สูงมากนะครับผมเขาก็เลยคิดว่างั้นในปีหน้าๆนะครับผมอาจจะก่อนปี 2026 ด้วยซ้ำนะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นในปี 2026 เลยนะครับเขาจะยกเลิกเจ้าระบบนี้เพราะว่ามันแพงเกินนะครับ คือถ้าหากว่าเราลองสังเกตการใช้ทุนนะครับผมของ Formula 1เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะทุนพื้นฐาน base เลยนะก็คือ140ล้านเหรียญ สหรัฐต่อปีนะครับใช้สำหรับการสร้างรถจ้างพนักงานพัฒนารถแล้วก็พัฒนาหลายๆเรื่องนะครับในตัวรถแข่ง Formula 1นะครับผมซึ่งอาจจะมีการปรับจูนอะไรอีกนะครับผมด้วยเงิน budget เนี่ยประมาณ140ดอลลาร์นะครับผม สหรัฐนะ140ล้านดอลลาร์นะครับสหรัฐซึ่งมันเงินที่เยอะมากใช่ไหมฮะแต่ทุกปีเนี่ยเงินมันก็มักจะเพิ่มขึ้นตลอด5ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่า10ล้านดอลลาร์สหรัฐเสมอเสมอนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าถ้ามันเพิ่มขึ้นทุกแบบว่า5ล้านดอลลาร์ทุกปี10ล้านดอลลาร์ทุกปีเงินมันพุ่งสูงขึ้นแน่ๆนะครับเพื่อลด เรื่องของรายจ่ายแล้วก็ต้นทุนการผลิตเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าจะยกเลิกเจ้าระบบ MGUH นะครับผมออกไปแล้วอันสุดท้ายก็คือเรื่องของเชื้อเพลิงนั่นเองครับเรื่องของเชื้อเพลิงเนี่ยในปีนี้นะครับผมรถ Formula 1ใช้เชื้อเพลิง E10 นะครับผมก็คือเป็นการใช้สัดส่วนน้ำมันเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับหรือว่า fossil fuel นะครับบน 90% แล้วก็น้ำมันแบบเอทานอลนะครับผม 10% นะครับผม ทำไมเขาถึงใส่เข้ามาผสมเข้ามาใช่ไหมฮะคือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับผม ซึ่งน้ำมันในที่เขาจะใช้ในปี 2026 นะครับผมก็คือน้ำมันสังเคราะห์นั่นเองครับ น้ำมันสังเคราะห์นะ ซึ่งเขาจะใช้แบบ 100% นะครับผมไม่ได้แบบว่าผสมกับน้ำมันฟอสซิลใช้ผสมกับเอทานอลหรือว่าอะไรก็ตามเขาจะไม่ใช้ครับเขาจะใช้เป็นน้ำมันสังเคราะห์แท้ 100% นั่นเองฮะดูสิว่ามันจะมีประสิทธิภาพดีแค่ไหนกันเชียวนะครับผมผมคิดว่า 4 ปีเนี่ยที่เรานั่งรอรถ รุ่นใหม่ในปี 2026 เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะมีการพัฒนาเรื่องเทคโนโลยีไปแล้วแหละนะฮะแต่แค่ว่าเขายังไม่ได้เผยออกมาเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสิ่งที่ผมพูดมา4หลักใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแชสซีตัวของรถใช่ไหมฮะเรื่องของ เครื่องยนต์เรื่องของระบบ safety เรื่องของเชื้อเพลิงอะไรพวกนี้เนี่ยใน 4 ปีเนี่ยล้วนแล้วก็มีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงเรื่องนโยบายอะไรพวกนี้อยู่แล้วเนาะโดยรวมนะครับผมรถในปี 2026 เนี่ย จะเป็นรถที่เบาลงรถที่สั้นลง เป็นรถที่รักต่อสิ่งแวดล้อมรักสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ เป็นรถที่ มีงบที่ประหยัดนะ <laughs> เพราะว่าเขาจะลดต้นทุนแม้ว่าจริงๆแล้วมันก็แพงอยู่ตลอดนั่นแหละฮะในวงการมอเตอร์สปอร์ตไม่มีอะไรราคาเบาหรอกฮะราคาแรงทั้งนั้นนะครับผม แล้วก็ลืมอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมวนในเรื่องของแชสซีอีกรอบหนึ่งนะฮะ ในอนาคตเนี่ยนอกจากรถที่มันมีขนาดเล็กสั้นแล้วก็เบานะครับผม ในอนาคตนะครับเขาจะเน้นในเรื่องของ aerodynamic มากขึ้นนะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Formula 1 ในปี 2022 ที่กำลังจะมาถึงอีก 4 ปีข้างหน้านะครับผมเราจะมาจับตาดูกันว่าอีก 4 ปีข้างหน้าเนี่ยรถมันจะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนแล้วครับผมแล้วก็ สิ่งที่เราหวังไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นขนาดที่เล็กลงไซส์ที่เล็กลงน้ำหนักที่เบาลงเนี่ยมัน เขาเรียกว่า มันจะเป็นจริงได้หรือเปล่านะครับแต่อย่างที่ผมพูดไปมันก็ต้องเป็นจริงให้ได้นะครับผมทุกคนก็ตั้งความหวังไว้เยอะอยู่นะฮะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เราขอตัวไปเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยนะครับผมช่วงนี้มึนๆหน่อยงานเยอะมากนะครับดูตาผมสิ ดำมากเลยอะโอเคฮะก็จะพยายามทำคลิปเรื่อยๆนะครับส่วนคลิปแคนาดากรังด์ปรีซ์ขอข้ามไปก่อนก็แล้วกันตอนนี้เทรนน่าจะตกไปแล้วก็ไม่น่าจะทำทันแล้วแหละรอสนามต่อไปเลยนะครับผมน่าจะเป็นสนามที่ออสเตรียนะครับสนามเรดบูลริงนะครับเดี๋ยวรอกันได้เลยผมจะพยายามทำให้ทันนะฮะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม Have a nice day ทุกๆคนสวัสดีครับบ๊ายบายฮะ
ประกาศ ประกาศ Harmony of Love คอนเสิร์ตของชาวโปรแกรมศิลป์แห่งสารสิทธิ์ ร้อง เล่น เต้น ชิลไปกับท่วงทำนองแห่งเพลงรัก พบกันวันเสาร์ที่ 2 กรกฎาคมนี้ เวลา 6 โมงเย็น ถึง 2 ทุ่ม ณ ตลาดสำราญยามเย็น บ้านโป่งไนท์มาร์เก็ต ลานอเนกประสงค์ริมแม่น้ำ Let's sing love song together.